สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ปรบมือให้สาวน้ำใจงาม ยอมวนรถกลับมาช่วยสองลุง เดินทางมารับจ้างตัดอ้อยสภาพอ่อนแรง นับเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวน้ำใจที่คนไทยมีให้กันในยามเดือดร้อนกับเรื่องราวของผู้ใช้เฟซบุ๊กอัมพรเลียงผา ที่ได้พบเจอกับชายสองคนที่มาจากคนละที่ แต่จุดหมายเดียวกันนั้นคือ การไปทำงานตัดอ้อยที่บ้านทุ่งหินโคลน โดยสภาพของทั้งสองดูอ่อนล้าจากการเดินทางเป็นอย่างมาก เธอจึงได้มอบอาหารให้หนึ่งมื้อกับชายทั้งสองคนนี้ โดยสาวรายนี้ได้เล่าเรื่องราวการพบเจอชายทั้งสองคนนี้ว่า มาเล่าสู่กันฟังค่ะ เราเจอผู้ชายสองคนนี้จะไปบ้านทุ่งหินโคลน สอบถามผู้ชายเสื้อแดงมาจากบุรีรัมย์ ส่วนอีกคนมาจากมหาสารคาม ทั้งสองคนมาเจอกันโดยบังเอิญ แต่มีจุดหมายคือจะไปทำงานตัดอ้อยกับคนรู้จักที่บ้านทุ่งหินโคลน เราเจอเขานั่งอยู่ร้านขายอาหารตามสั่งนั่งรอรถ ตอนแรกก็เดินผ่านเฉยๆ พอกลับถึงบ้านไม่สบายใจ ตัดสินใจชวนลูกชายวนรถออกมา พร้อมกับถามว่ากินข้าวหรือยัง สั่งข้าวให้กินคนละจาน พร้อมกับใส่กล่องให้อีกคนละกล่อง น้ำคนละขวด พร้อมพาไปส่งยังจุดหมาย ดูจากหน้าเขาพอลงจากรถได้ดูมีความสุข พร้อมกับขอบคุณอวยพรให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ดีใจที่ได้ช่วยเหลือ ถึงแม้จะไม่รู้จักกัน ไม่ได้สร้างภาพนะคะ แค่มีความสุข ถึงแม้ตัวเองก็ไม่มีไม่รวย ต่อจากนี้ใครเจอสองคนนี้ ช่วยบอกด้วยนะคะ ได้ทำงานตัดอ้อยหรือยัง หลังจากเรื่องราวนี้ถูกโพสต์ออกไปชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันล้นหลามพร้อมขอบคุณในน้ำใจของสาวรายนี้ ที่มีให้ชายทั้งสองคนไม่ปล่อยผ่านและช่วยเหลือให้อาหารทานหนึ่งมื้อ เพื่อมีแรงสู้ต่อไป ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ